iPhone 6 Plus สัมผัสหน้าจอไม่ได้นะครับ ลองเปลี่ยนจอตัวใหม่แล้ว ก็ยังสัมผัสไม่ได้ นะครับ เห็นไหม เลื่อนไม่ไปเลย กดตัวเลขไม่ได้ด้วยนะครับ ลองเปลี่ยนจอไปประมาณ 2-3 ตัวได้ นะ แล้วมันก็จะมีอาการแวบๆที่หน้าจอ มันจะแวบๆตรงด้านบนตรงนี้ครับ เห็นไหมสัมผัสไม่ได้เลย อาการนี้ต้องไปซ่อมที่บอร์ดนะ เปลี่ยนจอกี่ตัวก็ไม่หาย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่จอนะครับ สัมผัสไม่ได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวหลังจากซ่อมบอร์ดแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่ามันสามารถใช้งานได้ เห็นไหมครับ หน้าจอแวบๆแล้ว นี่เห็นไหม หน้าจอแวบๆข้างบนนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับจอนะ นี่เป็นที่ทัชสกรีนนะ ไอเป็นที่ระบบทัชสกรีนของตัวบอร์ดนะครับ